มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในบ่ายของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับวันนี้ขอเริ่มต้นจากข่าวของชาวบ้านในช่วงของ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าฤดูฝนนะครับจะมีไฟไหม้บ้านครับ
ฝนตก อืม นะ
และก็ไฟไหม้บ้านครั้งนี้เกิดจากฟ้าผ่าด้วยครับผม
โอ้ น่ากลัวนะ
จนสามารถไหม้บ้านวอดเลยครับผม
ครับ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอยู่ที่อีสานบ้านเฮานี่เองครับ
อืม ครับ ไปฟังรายละเอียดกันนะครับ ทาง Daily News ออนไลน์นะครับ เขาบอกว่าเปรี้ยงเดียวฝนตก ฟ้าผ่ากลางบ้าน เพลิงไหม้วอดสองหลังนะครับ โอ้ นะ น่าเป็นห่วงทีเดียวนะครับ โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของเมื่อวานนี้นะครับ สิบแปด พฤษภาคม ร้อยตำรวจเอกชวนัยมารศรีนะครับ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรโนนสูง อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปด หมู่สิบ บ้านเสมานะครับ ชุมชนสอง ตำบลโนนสูง และก็กำลังลุกลามนะครับ จึงรุดไปตรวจสอบนะครับ พร้อมประสานงานรถดับเพลิงทำการดับไฟนะครับ พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับ พบว่าฝนยังตก ฝนยัง เพิ่งหยุดนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตก และมีเพลิงกำลังลุกไหม้บ้าน บ้านสองชั้นนะครับ ครึ่งไม้ครึ่งปูน เสียหายทั้งหลังนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันฉีดน้ำ ฉีดน้ำดับเพลิงนะครับ ไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงนะครับ แต่เนื่องจากมีลมกระโชกเป็นระยะระยะนะครับ ทำให้เพลิงลุกไหม้ไปบ้านข้างเคียงอีกหลังนะครับ ก็คือเลขที่ หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ เป็นบ้านสองชั้น ครึ่งไม้ครึ่งปูนเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ทำความเสียหายให้ทั้งหลังเลยนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่ใช้เวลาดับเพลิงประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ จึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะครับ จากการสอบสวนนายทองรัตน์ทิพย์จักรนะครับ อายุ ห้าสิบสอง ปีนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านนะครับ เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งสี่แปด นะครับ ซึ่งเป็นบ้านต้นเพลิงนะครับ ให้การว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ ตนได้ออกไปทำนานะครับ ที่อำเภอหนองแสงกับภรรยาปิดบ้านเอาไว้นะครับ ต่อมาเพื่อนบ้านโทรไปบอกนะครับว่า ฟ้าผ่า ฟ้าผ่านะครับ ลงกลางบ้านทำให้ไฟลุกไหม้นะครับ ทำให้เกิดเพลิงลุกไหม้นะครับ ตนจึงรีบกลับมาดูบ้านนะครับ พบว่าถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหลังนะครับ ภายในบ้านมีเงินสด สองหมื่น บาทโอ้นะนะครับ ที่ได้มาจากการขายข้าวเปลือก และก็ทองรูปพรรณอีก สอง บาท รถไถนารถจักรยานยนต์ และก็รถสามล้อเครื่อง และทรัพย์สินภายในบ้านถูกไฟไหม้เสียหายหมดเลยนะครับ ทางด้านนางอลิสาหินศิลานะครับ อายุ สามสิบหก ปีนะครับ เจ้าของบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ผู้เสียหายไฟลุกลามไหม้บ้านเสียหายทั้งหลังเช่นกันนะครับ ก็เล่าให้ทีมข่าวให้ฟังนะครับ เล่าทั้งน้ำตาเลยนะครับ ว่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ ตนได้นำกับข้าวไปส่งสามีนะครับ ที่รับจ้างไถนานะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านประมาณ ห้าถึงหก กิโล ต่อมามีฝนตกนะครับ อันนี้ก็ทางเพื่อนบ้านโทรมาบอกเหมือนกันนะครับ ว่าฟ้าผ่าบ้านนายทองรัตน์นะครับ ซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ทำให้ไฟลุกไหม้ ไฟไฟลุกไหม้บ้านแล้วนะครับแล้วก็ลามมาไหม้บ้านของตนนะครับ หมดทั้งสองหลังนะครับภายในบ้านก็มีรถอีแตนรถจักรยานยนต์ทรัพย์สินเสียหายหมดนะครับเหลือแต่เสื้อผ้าที่สวมใส่ติดตัวเท่านั้นนะครับทางด้านร้อยตำรวจเอกนะครับชวนัยมรศรีรองสารวัตรสืบสวนนะครับสอบสวนนะครับสถานีตำรวจภูธรโนนสูงซึ่งก็สันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเกิดจากฝนตกและก็ฟ้าผ่าลงมาบ้านต้นเหตุนะครับต้นเพลิงนี่แหละนะครับทำให้ไฟฟ้าลัดวงจรนะครับจนเกิดเพลิงไหม้บ้านทั้งหลังและก็ลุกลามไปบ้านข้างเคียงนะครับซึ่งจะได้ประสานไปยังตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับมาตรวจสอบมาตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ แต่ก่อนนี้เราก็เชื่อมั่นว่าเวลาที่ฝนฟ้าคะนองอยู่ภายในบ้านดีที่สุดนะครับปลอดภัยที่สุด
ปลอดภัยที่สุด
แต่กลายเป็นว่าแม้แต่อยู่ในบ้านเองก็ยังไม่ปลอดภัย
อืม ครับ
อันนี้โชคดีที่รอดตายไปเพราะ
อืมบ้านทั้งสองหลังไม่มีเจ้าของอยู่
เพราะว่าคนไม่อยู่ที่บ้านครับ ไปอยู่ที่อื่นนะครับ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็นำเสนอไปนะครับ คือไป
อยู่ใต้ต้นไม้
เรียกว่าอยู่ใต้ต้นไม้มันสำปะหลัง
อืม
ก็ปรากฏว่าฟ้าผ่ามา ภรรยาเสียชีวิตนะครับ ส่วนทางด้าน สามีกับลูก บาดเจ็บมีลูกอายุสองขวบครับที่เรียกว่ารอด
รอดนะครับ
ไม่ไม่เจ็บปวดอะไรเลยนะครับผม
อืม
อันนั้นคือไปหลบอยู่ที่ใต้ร่มไม้ใหญ่แต่อันนี้คืออยู่ในบ้านและฟ้าผ่าบ้าน
ครับ
แล้วก็คงทำให้เกิดการสปาร์คของไฟและเกิดเกิดการลุกไหม้ขึ้นมา
ไฟนะครับ อืม
และข้างบ้านก็ซวยตามไปด้วยครับเพราะไฟลามเสียหายทั้ง
อืม
ที่เป็นต้นเพลิงและก็บ้านของเพื่อนบ้านด้วย
ทั้งสองหลังครับ
นี่คือความซวยจริงๆเลยนะครับ
ครับ
เงินทองก็หายไปทรัพย์สินที่หาได้ก็
อืมทรัพย์สินอยู่ในนั้นก็เรียบร้อยหมดเลย
หายไปด้วยโอ้ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมากทีเดียวครับ ต้องระมัดระวังนะครับ สมัยนี้ฟ้าผ่าสเปะสปะไม่มีตรรกะไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ เรียกว่าเป็นอาการเกรียนของฟ้าผ่าครับฮะ
นะ ครับ
ฟ้าผ่าตามอำเภอใจ โดยไม่มีตรรกะไม่มีส่งสัญญาณเลยว่าจะตรงไหนผ่าได้ผ่าไม่ได้นะครับ
อืม อันไหนสมควรไม่สมควรไม่สน
อืมอยากจะผ่าตรงไหนก็ผ่าแบบนี้ครับ อื้อหือ ถ้าเผื่ออยู่ใกล้ๆนี่จะตบบ้องหูเลยนะฮะ นะครับไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะครับ
โอ้โหขนาด ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม เดี๋ยวนี้ผมเองขับรถขับราก็ยังกลัว
<chuckles> ครับ
เดินกลับบ้านฟ้ากลัวฟ้าผ่านะฮะ
ครับแต่ก่อนนั้นก็คือถ้าฟ้าผ่าอยู่ตะกลางทุ่งนาก็คือต้นไม้นั่นแหละเป็นหลักก็เขาก็บอกว่าห้ามห้ามไปอยู่ใต้ต้นไม้
อืมใช่
นะครับ
สมัยนี้ก็
แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่แล้ว
ไม่ใช่ คนก็ฟ้าผ่าได้นะฮะ
โอ้ ครับ
ตีกอล์ฟนี่ก็ระวังนะ เวลา
อืมโอ้เขาหยุดเลยครับ
เงื้อ เงื้อเงื้อกอล์ฟมันมานี่อันตรายมากนะครับ
<chuckles> กีฬากอล์ฟเนี่ยก็คือถ้ามีเขาเรียกอ่าประจุไฟฟ้าบนอากาศเนี่ยหยุดเลยครับ
อืมฮึเพราะว่ามีโอกาสโดนฟ้าผ่าได้ใช่ไหม
ฝนตกไม่กลัวครับแต่ฟ้าร้องเมื่อไหร่เนี่ยหลบกันจ้าละหวั่นเลยครับ
ให้รีบให้รีบเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ทีนี้ถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับ ต้องการที่จะหาอู่คู่ใจในการซ่อมแซมรถยนต์ก็ตรงไปอุบลสวิตหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับเขามีเครื่องมือครบครันทันสมัย มีความพร้อมเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์ แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ยังรับบริการอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัย ให้แก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกครับ และก็รวมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจร ทั้ง แอล พี จี และก็ ซี เอ็น จี ล่าสุดนี้ครับ อุบลสวิต เป็นตรอครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนครับเปิดบริการและทุกวันเลยนะครับสองโมงเช้ายันห้าโมงเย็นทุกวัน และก็เป็นการให้บริการแบบ one stop service มาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ เรียกว่าเงินมาเอกสารมาคนมารถมาทุกอย่าง อุบลสวิตจัดการให้ครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์การรับทำพรบต่อทะเบียนการรับตรวจสภาพขอใบรับรองการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ซี เอ็น จี การรับทำประกันภัยชั้นหนึ่งชั้นสองและก็ชั้นสามที่เป็นไฮไลท์ครับ นั่นคือรับฝากต่อทะเบียนด้วย มันง่ายจริงๆเลยครับชีวิตนี้ดีๆครับนะครับ
อืม
ไปที่นี่ฮะอุบลเซอร์วิสครับ โทรสอบถามครับศูนย์ หก สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์
ครับ คุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire นะครับไปป้องกันอัคคีไฟที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับลูกบอล Elite Fire นะครับเป็นนวัตกรรมนวัตกรรมดับเพลิงที่ผลิตโดยคนไทยนะครับเป็นลูกบอลดับเพลิงที่
ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะมาทดสอบผลิตภัณฑ์นะครับ
สะดวกสบายในการใช้งานนะครับแค่โยนลูกบอล Elite Fire ไว้ในกองเพลิงนะครับหรือคุณผู้ฟังจะแขวนลูกบอล
ที่ใช้ในการดับเพลิงเป็น
Elite Fire ไว้ในจุดเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพลิงไหม้เมื่อ Elite Fire เจอความร้อนนะครับก็จะระเบิดตัวเองออกมาสารเคมีที่ใช้ในการดับเพลิงก็ระเบิดออกมาดับไฟอย่างง่ายดายทีเดียวนะครับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนพี่น้องประชาชนนะครับอยากได้ลูกบอล Elite Fire ไปป้องกันอัคคีไฟที่บ้านที่สำนักงานของคุณนะครับโทรศัพท์มาหาเราได้เลยนะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม และก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด สี่ สี่ สองครับ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ใช่ก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่นครับ ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราไปควรหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพ สามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจนะครับอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีครับ
โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับนอกจากเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในเรื่องของการดูแลอุบัติเหตุนะครับทีมแพทย์พยาบาลนะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับทางโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งเดียวในจังหวัดอุบลราชธานีที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการตรวจเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จากทางกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับและก็เป็นแห่งแรกของอีสานใต้ด้วยที่นี่เขาให้บริการในเรื่องของการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับรู้ผลทันใจนะครับสะดวกสบายทีเดียวนะครับนอกจากนั้นยังเป็นสถานที่กักตัวนะครับเฝ้าระวังผู้เดินทางกลับจากต่างประเทศให้บริการชาวต่างชาวไทยและชาวต่างชาติด้วยนะครับโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีนะครับศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์นะครับแล้วก็ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้าครับ
ครับ สามารถที่จะไปตรวจได้นะก่อนที่อาการแพนิคนะครับจะมีมากกว่านี้ครับ